สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าตัวใหม่ล่าสุดตู้แลกเหรียญค่ะของ 7 Day Exchange นะคะ ซึ่งตู้ตัวนี้นะคะมีขนาดกระทัดรัดน่ารัก น้ำหนักเบาติดตั้งง่ายนะคะ เคลื่อนย้ายสะดวก นะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวจะมารีวิวว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่ใส่เหรียญจะอยู่ด้านบนค่ะ สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้นะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ ใส่เหรียญที่เราต้องการใช้ลงไปในนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย เหรียญเนี้ยก็เลือกได้1ชนิดเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญ5เหรียญ10หรือเหรียญบาทก็ได้ ซึ่งลูกค้าก็ใส่เข้าไปตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ต่อมาส่วนที่2ก็คือด้านหน้า ด้านหน้าก็จะประกอบด้วย ตัวรับแบงค์นะคะ ซึ่งในนี้เนี่ย ก็จะสามารถจุแบงค์ได้จำนวนมากนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่เลย แบบนี้นะคะ ที่สำคัญตัวรับแบงค์ตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รับทุกชนิดแบงค์ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าแบงค์ใหม่นะคะ แบงค์กระดาษหรือว่าแบงค์พลาสติกที่เราเห็นใหม่ๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัว hopper ตัวรับเหรียญซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถจุได้เป็นหมื่นเหรียญแต่ว่าในการแนะนำกับลูกค้านะคะ เราจะแนะนำว่าประมาณ 3-5,000 เหรียญพอ เนื่องจากว่าจะทำให้ hopper เนี่ยแบกรับน้ำหนักมากเกินไปนะคะ อายุการใช้งานของ hopper ก็จะสั้นลง เพราะฉะนั้นประมาณ 5,000 เหรียญเนี่ยก็ 50,000 บาทแล้วเนาะก็คิดว่าเยอะมากแล้วสำหรับตู้แลกเหรียญ1ตัวนะคะ ต่อไปก็จะมีโปรแกรมนะคะ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ว่า เราต้องการให้ตู้ตัวนี้เนี่ย มีค่าบริการไหมหรือไม่มีค่าบริการ หรือเราต้องการให้ตู้ตัวนี้รับเป็นเหรียญโทเค็นไหมอย่างบางร้านซักผ้านะคะที่เป็นร้านซักผ้าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นเหรียญโทเค็นก็สามารถรับเหรียญโทเค็นได้นะคะและสามารถตั้งโปรโมชั่นได้เช่น บางช่วงอาจจะมีโปรโมชั่นเช่นคุณใส่100 บาทคุณจะได้ปกติคุณจะได้รับโทเค็น10 เหรียญแต่ครั้งนี้วันนี้วันโปรโมชั่นคุณอาจจะได้รับ11 เหรียญอะไรแบบนี้ก็สามารถตั้งได้โปรแกรมตั้งง่ายใช้งานง่ายแล้วเรามีคู่มือเรามีคลิปให้นะคะ ส่วนการปิดก็ปิดจากด้านหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบการใช้งานดู สมมุติเรามีแบงค์20นี่นะคะ ก็ใส่แบงค์20ลงไป เครื่องจะโชว์จำนวนเงินที่รับ แล้วก็จำนวนเหรียญที่เขาปล่อยลงมาอันนี้เราตั้งเหรียญ10เครื่องก็เลยโชว์ว่าเป็น2เหรียญนะคะ ต่อมาลองแบงค์50ดูบ้างนะคะ ก็ใส่เข้าไป ใช้ได้ทุกชนิดแบงค์นะคะแบงค์เก่าแบงค์ใหม่แต่ขอให้เป็นธนบัตรไทยนะคะ โชว์50หล่นลงมา5เหรียญแบบนี้นะคะ ต่อมา ลองเป็นแบงค์ร้อยดูบ้างนะคะธนบัตร100ย้ำว่าเราตั้งให้รับธนบัตรไทยนะคะ ใส่ไปเครื่องโชว์มูลค่าธนบัตร100 บาท เครื่องโชว์จำนวนเหรียญที่ปล่อย10 เหรียญแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจตู้แลกเหรียญนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลย เรามีช่องทางจำหน่ายหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าซื้อตรงกับทางบริษัทเอง เรามีเว็บไซต์ให้เข้าไปดูสินค้าก่อนนะคะ คือ www.vending-thailand.com หรือสะดวกซื้อใน Marketplace แบบ Shopee Lazada ก็ซื้อได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยสินค้าพร้อมส่ง แล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะว่าถ้าท่านใดซื้อตู้แลกเหรียญพร้อมกับ ตู้ขายน้ำยาซักผ้านะคะ ก็จะมีส่วนลดลงไปอีกนะคะ เพื่อเป็นการสมนาคุณลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ